ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจที่นำพาประเทศชาติไปสู่ความมั่นคงปลอดภัย และความเจริญก้าวหน้า ชาติไทยเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์ของตนเอง ได้แก่ วัฒนธรรมที่ดีงาม มีศิลปกรรมสถาปัตยกรรมที่น่าภาคภูมิใจ มีศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ และมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักที่สร้างชาติบ้านเมือง และปกครองดูแลให้อาณาประชาราษฎร์มีความร่มเย็นผาสุกมาตั้งแต่เริ่มความเป็นชาติไทย ให้ดำรงคงอยู่จนถึงพวกเราคนไทยในทุกวันนี้
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะครูประทับใจมากเลยนะคะ ที่เห็นนักเรียนยืนเคารพธงชาติ เมื่อเช้านี้เออมันสื่อถึงว่านักเรียนเนี่ยมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกเราจะมาเลือกตั้งหัวหน้าห้องนะคะ อ่า นักเรียนอยากจะเสนอชื่อเพื่อนคนไหนเพื่อมาเป็นหัวหน้าห้องไหมคะ สุพัชยาอยากเสนอใครคะ
เสนอวรลักษณ์ค่ะ
อ่าวรลักษณ์นะคะ อยากเสนอใครคะ
เสนอเอรินค่ะ
เอลินอยากจะเสนอใครไหมคะ
เสนอตัวเองค่ะ
โอ้โห ค่ะ ก็เชิญทั้งสองขึ้นมายืนโชว์ตัวให้เพื่อนดูเลยนะคะ โอ้ ค่ะ ครูอยากให้เพื่อนที่อยู่ข้างในอะค่ะ เสนอคำถามมาหนึ่งคำถามเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจคนที่จะมาเป็นหัวหน้าห้องให้กับเรา อ่า Kawanthip ถามเพื่อนอะไรคะ
ค่ะ อยากจะถามว่าที่หัวหน้าห้องนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายสาธารณะและวิกฤตสุขภาพอันแปรปรวนเหรอคะ
ค่ะครูให้เอลินตอบก่อนเลยค่ะ เอลินดูมั่นใจมาก
ค่ะสำหรับคำถามนะคะหนูมองว่าอ่ามันมันแย่ค่ะมันควรดีมากกว่านี้อืมค่ะ
วรลักษณ์ต่อเลยค่ะ
ค่ะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดนะคะทำให้ประเทศนะคะประสบกับปัญหาเศรษฐกิจสังคม แล้วก็สุขภาพของประชาชนนะคะ ดิฉันคิดว่ารัฐบาลนะคะควร มีกระบวนการ แก้ไขที่เป็นระบบกว่านี้ แล้วก็ เอ่อคัดกรองคนเข้าประเทศให้เป็นระบบกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดมากค่ะ ค่ะครูจะให้เพื่อนเลือก คนที่จะมาเป็นหัวหน้าห้องให้กับเรานะคะครูจะให้ยกมือนะคะโหวตครูจะยึดคนที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะ มากกว่ากันนะคะ มาเป็นหัวหน้าห้องให้กับเราค่ะ อ่า ใครเลือกเอรินคะยกมือค่ะ โอ้เงียบมากค่ะใครจะเลือกวรลักษณ์คะ โอ้โห ชนะเลยค่ะวรลักษณ์ได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะ มือค่ะ รับ
นี่ พวกเธอเป็นอะไรอ่ะทำไมไม่เลือกเรา เป็นเพื่อนกันมาสองสามปีไปเลือกเด็กใหม่นั่นทำไม
มันเป็นอะไรอ่ะเอลิน ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเวลาตอบดีกว่าเธอนะเอลิน
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
โอ้นักเรียนใจเย็นๆก่อนค่ะนักเรียนเอลินนั่งลงลูกใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนั่งลงฟังครูนะคะ ทุกคนฟังครูนะ การที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะเราต้องรู้จักความสามัคคีแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติวิธีเข้าใจไหมลูก อ่าเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ยึดหลักตามประชาธิปไตยไม่ใช่มากดขี่ข่มเหงเพื่อนให้มาเลือกตัวเองแบบนี้มันไม่ใช่ลูกเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันก้าวไกลไปกว่าเดิมมากเข้าใจไหม อย่าทะเลาะกันอีกนะลูกเข้าใจไหมตามหลักประชาธิปไตยยึดหลักตามประชาธิปไตย อ่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่างั้นครูไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องวันนี้ขอโทษเลยกัน เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันไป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 
ไป อ๋อ